มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ จมูกเชิดรั้นบอกยี่ห้อชัดๆว่าเฮียว แล้วก็ไม่ลงหัวใครง่ายๆพรานสาวเหลือบตาสวยมองเจ้านายหนุ่มนิดหนึ่ง แล้วบอกเสียงห้วนสะบัดสิ้นดี รีบกลับเหอะคุณสุห่วงคุณแย่ เพลียไม่อยากไปไหนอยากหลับอีกสักงีบ ไม่ว่าเปล่าเอนหลังลงที่เดิมทันที ไม่ได้นะ หล่อนผวาเข้ามาดึงข้อมือเขากระชากลุกขึ้นนั่งดังเดิม เราต้องรีบกลับข้าเป็นห่วงพวกเรา พวกเขามีเป็นสิบเรามีสองคนน่าจะห่วงเรามากกว่าอีกอย่างเราอุตส่าห์ล่องูบ้านั่นมา เออนี่นกยูงงูระยำพวกนั้นมันหยุดไล่เราตอนไหนนะ ไม่รู้ข้าก็วิ่งมาพร้อมๆกันจะรู้ได้ไง เออ ฉันจะไม่ขอลืมเลยเข้าป่าครั้งแรกในชีวิตก็เจอสิ่งประหลาดมหัศจรรย์พันลึกมากมาย คุณไม่ท้อสักนิดเลยเหรอ ไม่แล้วมันยิ่งเป็นประกาศนียบัตรอย่างดีให้แก่ฉัน และขอบใจเธอมากนะนกยูงที่เป็นพี่เลี้ยงให้ฉันอย่างดี ข้าก็ขอบใจคุณพจน์เหมือนกัน ที่ช่วยพาพ่อข้าไปรักษาตัวป่านนี้คงหายแล้วมั้ง เออนี่ถ้าเราไม่ตายกันเสียก่อนเธอไปอยู่ในเมืองไหม ไม่ ส่ายหน้าเดี้ย ทำไมล่ะ นกยูงต้องอยู่กับป่าถ้าเอานกยูงไปอยู่ในเมืองจะกลายเป็นแค่ยุงไม่ใช่นก ทั้งสองฝ่ายเจอหน้ากันอีกครั้ง สุชาดาวิ่งเข้ามากอดคู่มั่นไว้แน่นครวญเสียงรัวแทบฟังไม่ได้สับ สุคิดว่าไม่ได้เห็นหน้าพจน์อีกแล้วร้ายกาจน่ากลัวเหลือเกิน ทางนี้ปลอดภัยกันดีทุกคนเหรอ ตบหลังคู่มั่นสาวแสนสวยเบาๆค่ะพอคุณไปแล้วก็ไม่เหลือแม้ตัวเดียวทางเราได้พักผ่อนกันแต่สุนอนไม่หลับเลยพจน์ล่ะทำไมกลับเอาสว่าง เฮ้อ ชายหนุ่มถอนใจหนัก เกือบเอาชีวิตไม่รอด ทำไมคะแล้วนกยูงไม่เอารักขาคุณหรอ ถ้าไม่มีนกยูงผมก็คงไม่ได้มายืนอยู่งี้หรอกบุญคุณหล่อนท่วมจริงๆนี่พออย่าพูดเรื่องบุญคุณให้มันได้ยินนะคะ ทำไม ก็ไม่มีบุญคุณต่อกันนะสิเราจ้างหล่อนมาเป็นพรานหล่อนก็ต้องมีหน้าที่อารักขาเราด้วยสิจะเอาบุญคุณอะไรกัน เอาเถอะเอาเถอะเราอย่าพูดเรื่องนี้อีก คุณพจน์เป็นไงบ้างครับ อ๋อ กัน เขาผลักคู่มั่นออกห่างเบาๆเกือบไม่รอดวะถ้าไม่ได้นกยูงช่วยไว้ทางนี้เป็นไงมั่ง ก็เรียบร้อยดีเป็นห่วงทางคุณพจน์เท่านั้นทำไมกลับเอาเช้าแบบนี้ มีเรื่องอีกมากมายเดี๋ยวฉันจะเล่ารวบยอดให้ทุกคนฟัง ตอนนี้เราต้องลงไปข้างล่างสำรวจข้าวของมีอะไรเหลือมั่งหิวด้วยวะ ผมให้ด้วงพันแล้วก็คำปวนลงไปสำรวจล่วงหน้าแล้วและสั่งให้เตรียมอาหารเท่าที่มีไว้ด้วย เหรอดีสิงั้นเราลงไปกันเลย เอ๊ะนกยูงหายไปไหน อุ้ยไปไหนช่างมันปะไรคนพันอย่างนั้นไว้อย่างกะกองกอยห่วงมันทำไม สุพูดไม่เพราะเลย อ๋อนี่หายไปกับมันคืนนึงกลับมาแล้วเข้าข้างมันเหรอ สุว่าถ้ามันจะสะกดคุณพจน์เข้าให้แล้ว พูดบ้าๆนกยูงไม่ใช่แม่มดนะ ว่าได้เหรอดูมันเหมือนคนที่ไหนกันคนอื่นเขากลัวแทบล้มแทบตายมันกลัวอะไรที่ไหนไม่ใช่แม่มดก็ผีกองกอยหรือไม่ก็กระสือผีโพรงล่ะ เหลวไหลไปกันใหญ่ เฮ้ยกันช่วยพูดกับคุณสุทีเหอะฉันเหนื่อยเหลือเกินว่ะไปละ เดี๋ยวรอด้วย หญิงสาวแสนสวยได้แต่เรียกตามหลังเท่านั้นเพราะเขาออกเดินดุ่มๆลงไปเบื้องล่างโดยไม่ยอมรอใดๆกันอีกเช่นเคยที่ปลอบโยนสุชาดา ซึ่งหล่อนอารวาสเพียงเบาๆครึ่งชั่วโมงต่อมา ทุกคนก็มาถึงบริเวณแคมป์ซึ่งเหลือเพียงซากไฟไหม้ สมิงพรายตัวนั้นกลายเป็นเสือธรรมดาเมื่อวิญญาณร้ายออกจากร่างเพราะโดนไฟคลอกและโดนกรอกยิงจากข้างบนสันหินนอนตายไม่เกรียมอยู่ในซอกหินแคบๆอีสาวบ้านป่ายืนเพ่งพิศซากเสือโดยมีลูกหาบทั้งสามยืนมองอยู่ข้างๆหล่อนแงนหน้าขึ้นนิดนึงเมื่อพจนาถหมอสุธรรม กันและสัจจาเข้ามาที่แห่งนั้น ส่วนสุชาดานั้นยืนหน้าบึ้งตึงซองผ้าป่าไม่รับอยู่ที่ลานดินข้างนอก นกยูงทำไมมันไม่หายตัวเหมือนช้างตอนนั้นล่ะ พจนาถถามขึ้นอย่างแปลกใจ มันออกไปไม่ได้น่ะสิ แรดตัวนั้นก็ยังอยู่นะ หมอสุธรรมสอดขึ้น ข้าเห็นแล้วหมอ ข้าก็แปลกใจเหมือนกันว่ามันยังไงกันแน่ ที่ช้างยังหายไปหมด ข้าว่าตอนนี้กินข้าวกันก่อน เดี๋ยวจะไม่มีแรง เพราะเราต้องทำงานกันอีกเยอะ นกยูงว่า มีอะไรเหลือกินอยู่อีกเหรอ ข้าวสารที่ยังเหลือข้าให้ไอ้ด้วงมันทำข้าวหลามแล้วเผา ตอนนี้คิดว่ากินได้แล้ว อาจจะไม่นิ่ม แต่ก็ขอให้ทุกคนรองท้องไปก่อน จะได้มีแรง และไม่เป็นลมเป็นแล้ง ชั่วโมงให้หลัง ทุกคนดีขึ้นและนั่งล้อมวงฟังพจนาถเล่าเหตุการณ์ทางโน้น ซึ่งทุกคนตื่นเต้นขึ้นมาอีก พ่อเลี้ยงหนุ่มยังเสริมอีกว่า ความจริงแล้วผมไม่อยากจะยิงกระสู้แล้วก็แรดนี้เลย เพราะเป็นสัตว์ป่าหายาก แต่ทำไงได้ เขาส่ายหน้า นกยูงเอาไงต่อไปว่ามาเลย พรานสาวขยับหันหน้าไปทางลูกหาบ ไอ้ด้วงแล้วก็ไอ้พวกนั้นจัดการย่างเนื้อแล้วเอาไปด้วย ฮะ กินเนื้อแรดอีก เนื้อคนยังกิน ถ้าคับขันจริงๆอย่าว่าแต่เนื้อสัตว์เลย จำไว้ ในป่านั้นเนื้อสัตว์ทุกชนิดกินได้หมด ตอนนี้ข้าวของก็ถูกทำลายลงเกือบหมดแล้ว พวกเองก็เดินกันตัวปลิว ฉะนั้นต้องเอาเนื้อแรดย่างไปด้วย แค่นี้แหละ หล่อนทำท่าจะผละจากไป แต่ถูกหมอสุธรรมขอร้องให้หยุดก่อน มีอะไรหมอ เราจะเดินทางกันไหมวันนี้ หยุดพักหนึ่งวัน เพราะทุกคนไม่มีแรงเดินแน่ คุณพจน์พาทุกคนไปพักกันที่เหนือลำห้วย ทางนี้ไอ้ด้วงย่างเนื้อแรดเสร็จก็ให้ตามไป ไอ้เฟิร์ดช่วยไอ้ด้วงด้วย คราวนี้อีสาวบ้านป่าไปจริงๆ คอนปืนลิ้วหายไปกับพุ่มไม้ แม่งสั่งงานแวดแวดได้เป็นเมียพ่อจะ เอ็งจะทำไมวะฝืดพจนาถถามกระหึ่ม ก็ไหว้วันละสามเวลาหลังอาหารสิครับเจ้านาย ใครจะไปสู้มันได้ แกร่งยังกะอะไรดี แต่ยิ่งมองยิ่งสวยนะครับ โธ่นึกว่าเอ็งจะแน่ ตะวันเคลื่อนคล้อย แสงแดดยามเย็นพาดเป็นลำแสงบนยอดไม้ นั่นบอกสัญญาณว่าสนธยาการกำลังจะมาเยือนอีกครา ทุกคนหายใจไม่ทั่วท้องอีก เพราะราตรีคือนรกพวกเขา ซึ่งไม่รู้จะเจอเจอกับอะไร และจะผ่านหรือรอดชีวิตได้เหมือนคืนที่ผ่านมาหรือไม่ ขณะที่ทุกคนนั่งวิตกกันอยู่ข้างบนที่ลำห้วยมิดชิด อีสาวบ้านป่ากำลังแกะแก้เสื้อยีนตัวเก่งออกวางพาดกับโขดหิน เผยให้เห็นสิ่งที่นูนเด่นดันยกทรงออกมาอวบสล่างชูชัน บ่งบอกถึงความเป็นสาวเต็มตัว เหลียวซ้ายแลขวานิดหนึ่งแล้วถอดกางเกงเดินป่าออก รูดมันออกจากข้อเท้าทั้งสองอย่างลำบากยากเย็น วางพาดไว้บนโขดหิน บัดนั้นร่างที่งามหาที่ติมิได้ปรากฏต่อสิ่งอันเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นโขดหินธารสวยต้นไม้และสรรพสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณลำห้วยนั้น ผิวพรรณละมุนละไมพระเจ้าเห็นแล้วร้องไห้จริงๆ ตะโพกผายสล่างเต็มที่ ช่วงขาขาวอวบพองามแต่เบียดชิดติดกันเรือนร่างที่สูงโปร่งทำให้ร่างนั้นงามสง่าและเด่นยิ่งนัก หล่อนลุยลงน้ำอย่างช้าๆแล้วยุบตัวลงในน้ำห้วยใสเย็น ครู่หนึ่ง ยกทรงและกางเกงในถูกขยี้บิด แล้ววางตากฝังลมอยู่ที่โขดหิน ร่างงามนั้นยุบตัวลงในน้ำทันที ยามนั้นกุ้งหอยปูปลาที่ลำห้วยแห่งนั้น มีวาสนายิ่งที่ได้เห็นเรือนร่างงามหาที่ติไม่ได้ เป็นเรือนร่างที่บริสุทธิ์ผุดผ่องไร้ราคีคาวใดๆ ถ้าเป็นกุหลาบก็แย้มยวนเต็มทีซึ่งไม่มีแมลงภู่ผึ้งใดๆได้ดอมดมเด็ดขาด เฮ้อชื่นใจเหลือเกิน แล้วขัดสีฉวีวรรณอยู่ใต้น้ำไม่ยอมโผล่ขึ้นมาเลยลอยคออยู่เช่นนั้น จากความเย็นของสายน้ำทำให้หญิงสาวสบายขึ้นมากความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแสนสาหัสปราศนาการไปสิ้น หล่อนจึงขัดสีผิวงามเบาๆและลอยคอหลับตาพริ้มให้สายน้ำเย็นโลมเลียร่างกายอย่างสบายๆลืมเรื่องราวอันหนักอึ้งสยองขวัญเสียสิ้น ถอนหายใจยาวกลางน้ำ ปล่อยกายปล่อยใจให้เตลิดไปสุดล่า เพ่งสายตามองไปยังยอดยางสูงลิบ นกยูงตัวผู้แน่นอนร้องแบบนั้น มันคงไร้คู่หรือไม่ก็กำลังหาคู่ซึ่งไม่ยากนัก เพราะพงไพรแห่งนี้ยังเป็นป่าทึบ ยังจะพอหาคู่ตุนางันได้ ทว่านกยูงแรกแย้มน่ารักน่าชังซึ่งกำลังลอยคอนิ่งในธารห้วยนี่สิคงไร้คู่แน่ๆเพราะนกยูงตัวนี้เก่งเกินคน ชายที่จะมาเป็นคู่นั้นจะต้องเก่งเกินหล่อน ไม่เช่นนั้นจะอยู่ลำบากแน่ เว้นเสียแต่ พบกันครึ่งทางเท่านั้น อันที่จริงแล้วชายที่เก่งกาจกว่าหล่อนก็มีแถมยังจงรักภักดีต่อหล่อนมิเสื่อมคลาย คอยเอารักขาคล้ายเงา แต่หล่อนหามีใจให้ไม่ คนหลงไม่รักเสียอย่างต่อให้วิเศษเป็นเทวดาหน้าตาราวเทพบุตรก็ไม่มีใจรัก ลำแสงตะวันค่อยๆหายไปทีละน้อยทีละน้อย นั่นแสดงว่าใกล้สนธยาการเต็มทีแล้ว หญิงสาวนอนแช่น้ำอย่างจุใจแล้ว จึงขยับตัวตรงเพื่อจะคว้าเสื้อผ้าที่อยู่บนชะง่อนหินที่พาดวางไว้ อุ๊ย อะไรกันเนี่ย อีสาวบ้านป่าหลุดปากออกมา เบิกตากว้าง เมื่อเสื้อผ้าที่บนชะง่อนหิน ไม่ว่าจะเป็นชั้นในชั้นนอก บนล่างอันตรธานไปหมดสิ้น จำเป็นต้องยุบตัวลงในน้ำอีกครั้ง เสื้อผ้าหายไปไหนหมดเนี่ย นกยูงเสียงสั่นคล้ายจะร้องไห้ ทั้งๆที่ผ่านศึกเหนือเสือใต้ ผีสางมาลางดงมานับไม่ถ้วน ไม่เคยมีสีหน้าแบบนี้เลย แต่นี่แค่เสื้อผ้าหายไป หล่อนทำท่าจะร้องไห้จริงๆ อีสาวบ้านป่าจะเก่งกาจเพียงใด ก็มีจุดอ่อนจนได้ แล้วก็เป็นจุดอ่อนตรงนี้นี่เอง ใครค้นพบ คนนั้นชนะไปครึ่งหนึ่งเป็นแน่ ขณะที่หล่อนเหลียวหน้าเหลียวหลังหาอยู่นั่นเอง เสียงเสียงหนึ่งดังกระหึ่มเบาๆหลังโขดหินนั่นเอง อยากได้เสื้อผ้าคืนไหมล่ะ อ๋อ คุณพศ หลุดปากแค่นั้น รีบยุบตัวลงในน้ำจนเหลือแค่คอ กลัวเขาคนนั้นจะเห็นอะไรอะไรในน้ำ แถมยังมือกอดอกในน้ำ หนีบขาอวบสวยแน่น ไม่ต้องการใช่ไหม ไปละ งั้นก็ เดี๋ยว ตวาดเบาๆหน้าแดงจัด คุณเสียมารยาทมาก รู้ แต่ก็ยอมเสีย เอาเสื้อผ้าข้าคืนมานะ ไม่งั้นมีเรื่องแน่ แปลว่าต้องการเสื้อผ้าใช่ไหม พูดอยู่ได้ เอาคืนมาเร็วๆ พรานสาวขยับตัวไปแอบอยู่ข้างๆหินชะโงก เพื่อบดบังเรือนร่าง เพราะชายหนุ่มเดินมาที่ริมฝั่งห้วยแล้ว คืนเฉยๆไม่ได้หรอก ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอย่างน้อยสองข้อ ข้อแลกเปลี่ยนอะไร ถามเสียงเกรี้ยวกราดอยู่ในผาชะโงกใต้น้ำ กลัวเขาจะเห็นเลือนร่างที่สุด ข้อแรก ฉันขออาบน้ำด้วยคน และห้ามหนีฉันด้วย ข้อสอง ห้ามโกรธเคืองหรือทำร้ายฉันเด็ดขาด ถ้าตกลงทั้งสองข้อก็จะคืน ถ้าไม่ตกลงฉันก็จะกลับแล้ว เดี๋ยวก่อน หล่อนเรียกเขาเสียงเขียว ข้อแรกไม่ ข้อสองได้ งั้นก็ไม่ตกลง คุณพศ เรียกเสียงแปร่ง เพราะโกรธจนจะร้องไห้นั่นเอง ชายหนุ่มชะงักเท้าเป็นครั้งที่สาม แล้วหันหน้ามามองที่ชะโงกหินก้อนนั้น เห็นแต่ศีรษะและผมสยายโผล่มาเท่านั้น ส่วนอื่นมิดเม้มไว้ใต้ผาเสียมิดชิด ตกลงใช่ไหม คุณทำแบบนี้ทำให้ข้าเสื่อมศรัทธาลงหมด คุณไม่ใช่ลูกผู้ชาย รังแกคนไม่มีทางสู้ หล่อนเสียงเครือสถานน้ำตาไหลพราก ชายหนุ่มกลับตื่นเต้นที่สุดที่ได้เห็นน้ำตาของอีสาวบ้านป่า ยิ่งกว่าได้เห็นเรือนร่างงามที่จ้องจะมองเสียอีก สองข้ออย่าลืมนะและฉันก็เชื่อว่าพรานป่าอย่างเธอรักษาสัจจะยิ่งกว่าชีวิต ชายหนุ่มเป็นผู้ชนะเด็ดขาดในวันนี้จึงกระหยิ่มยิ้มย่อง รีบแก้เสื้อแสงเหลือแต่กางเกงในเพียงตัวเดียวลุยลงน้ำเข้าไปหาหญิงสาวซึ่งมุดหน้ามุดตาอยู่ที่ชะโงกหินแห่งนั้น และมีทั้งโกรธและอาย เขาแตะหลังขาวผ่องนิดหนึ่ง หล่อนสะดุ้งเฮือกหันมาตวาดลั่นก้นห้วย อย่านะข้าอาย ฉันไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่เอากางเกงในและเสื้อยกทรงมาให้เท่านั้น นกยูงชำเลืองแลมานิดหนึ่งเมื่อเห็นจริงตามนั้น หล่อนคว้าหมับแล้วสวมในน้ำอย่างรวดเร็ว พลางตวาดลั่นแถมกวักน้ำใส่หน้าเขาด้วย หันหน้าไปทางโน้นคนไม่มีมารยาท เมื่อสวมเสร็จหล่อนมีความมั่นใจขึ้นเกือบครึ่ง เพราะอย่างน้อยก็มีเสื้อแสงปกปิดสิ่งสงวนที่สุดล่างบนจึงลอยตัวออกมาแล้วทำท่าจะอาละวาดอย่างลืมตัว พจนาถยกมือชี้หน้าทันที สัญญาข้อสอง พรานสาวหุ่นสวยหยุดกึกจ้องหน้าเขาเขม็งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ วันนี้เป็นทีของคุณวันหน้าตาข้าบ้างล่ะแล้วจะรู้สึก แล้วทำท่าจะขึ้นจากน้ำ สัญญาข้อที่หนึ่ง เอาอะไรอีกเล่า ฉันขออาบน้ำด้วยคนและเธอต้องไม่หนีไปไหนรับปากแล้วต้องมีสัจจะสิ เอาเปรียบที่สุด หน้าคล้ายจะร้องไห้จริงๆตีน้ำดังตุ้มตามชายหนุ่มลอยคอเข้าไปหาทันที ไม่ผิดจระเข้น้ำจืด หญิงสาวทำท่าจะหนีก็หนีได้ไม่ถนัดนักเพราะชายหนุ่มคอยทวงสัญญาอยู่เรื่อยๆและแล้วทั้งสองจึงกลายมาเป็นคล้ายเล่นซ่อนหากันในน้ำ แน่นอนฝ่ายชายนั้นตามติดตลอดเวลา ฝ่ายหญิงหนีสุดขีดบางครั้งก็ทันบางครั้งก็ไม่ทัน เวลาทันมักถูกฝ่ายหญิงสาดน้ำใส่หน้าเลยต้องไล่ล่ากันใหม่กลับกลายเป็นสนุกสนาน มีอยู่ครั้งหนึ่งฝ่ายชายตามทัน กำลังรวบเอวคอดกิ่วได้ฝ่ายหญิงรูดตัวลงในน้ำเสียฝ่ายชายนั้นตามติดฝ่ายหญิงพยายามหนีไปให้ไกล ทว่ากลับดีตัวไม่ขึ้นจึงนอนก้นห้วยทันที พจนาถเอะใจเพราะเห็นชัดเจนเนื่องจากน้ำใสเหมือนตาตั๊กแตน จึงดำดิ่งลงคว้าร่างนั้นขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว แล้วกันเชียงเข้าฝั่ง ร่างนั้นกลืนน้ำเข้าไปเยอะทีเดียว เขารีบพาขึ้นฝั่ง ผายปอดรีดน้ำออกรวดเร็วอย่างรู้วิธี และรู้อีกว่าหญิงสาวเป็นตะคริวเนื่องจากเหนื่อยมามากและแช่น้ำเย็นมานานนั่นเอง ไฟถูกก่อขึ้นรวดเร็ว ชายหนุ่มพาร่างเปลือยเปล่าของหญิงสาวซึ่งเย็นชืดไปใกล้กองไฟแล้วบีบนวดให้บริเวณน่องทั้งสองซึ่งเป็นตะคริวเห็นได้ชัด ครึ่งชั่วโมงต่อมา บริเวณนั้นเริ่มมืดสลัวพรานสาวอาการดีขึ้นกระพริบตาถี่ยิบตกอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่มอย่างไม่มีทางขัดขืนร่างกายท่อนล่างแทบจะไร้ความรู้สึกเพราะเป็นตะคริว เนื้อต่อเนื้อที่สัมผัสกันอาการหนาวเหน็บเย็นยะเยียบแต่แรกนั้นเหือดหายไปสิ้นกลับมีไฟบางอย่างคุกรุ่นขึ้นมาแทนที่ ไฟที่ว่านี้เกิดจากเนื้อหนุ่มเสียดสีเนื้อสาวแรกรุ่นนั่นเอง ใบหน้าหญิงสาวแดงซ่านเกร็งไปหมดเกิดมาก็ไม่เคยต้องมือชาย เขาจับตรงไหนเป็นยึกยักตามทุกครั้งแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่ปัดป้อง ชายหนุ่มนั้นเล่าความเป็นชายแน่นตึงเมื่อเห็นว่าหล่อนอยู่ในภาวะที่ปกติแล้วจึงหยุดบีบนวดหันมาจ้องดวงตาดำขลับซึ่งหวาดระแวงไม่ผิดกวางไพร พจนาถโน้มตัวลงไปเพื่อประทับจูบริมฝีปากบางสวยนั้น พรานสาวกลับหลบเสียทันใด กลายเป็นสัมผัสกับซอกคอ อุ๊ย นกยูงหลุดปากออกมาเบาๆขนลุกซู่จนตัวเกร็ง เพราะคางที่สากด้วยหนวดเคราสัมผัสซอกคอทำให้เสียวซ่านสุดระงับ อีสาวบ้านป่าคิดจะหลบเลี่ยงทว่าเรี่ยวแรงเหือดหายไปสิ้น เพราะตอนขึ้นจากน้ำก็ขยับตัวแทบไม่ได้อยู่แล้ว พอได้ไออุ่นจากการผิงไฟค่อยดีขึ้นแล้วหล่อนได้รับการนวดเฟ้นจากเขาจนอาการดีขึ้นตลอด กะว่าสักครู่จะผะจากเขา เพราะขวายอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีอยู่แล้ว ที่ไหนได้กลับถูกจูบตรงต้นคอหญิงสาวตัวเกรงอย่างลืมตัวแล้วเรี่ยวแรงทั้งหมดก็อันตรธานไปอีก อย่าคุณพศข้ากลัว กลัวอะไรเหรอ แล้วฝังจมูกลงซอกคออีกร่างหญิงสาวคล้ายโดนไฟจี้เผลอจับต้นแขนเขาแน่น เขาเลยไปงับติ่งหูนุ่มนิ่มอย่างลืมตัว อุ๊ยไม่เอาน่ะคุณพศ ร่างงามเอาร้าเอารามสะดุ้งโหยงสุดตัวสองมือจับต้นแขนเขาแน่นคล้ายกับว่ากลัวจะตกต้นไม้ยังไงอย่างนั้น คราวนี้ชายหนุ่มได้จังหวะหลังจากที่หลบไปหลบมาสองสามครั้งจึงประทับลงริมฝีปากหอมกรุ่นนุ่มนิ่มซึ่งดิ้นรนสุดฤทธิ์ ทว่าเมื่อลิ้นชอนชัยไปสัมผัสกับลิ้นหอมหวานนั้นได้อาการที่ดิ้นอย่างแรง กลับค่อยๆหยุดลงกลายเป็นนิ่งและส่วนล่างบิดเร่าเร่า ลิ้นต่อลิ้นลมหายใจอุ่นซ่าน หญิงสาวหลับตาพริ้ม สองมือเผลอขยับขึ้นโอบกอดคอเขาไว้แน่น ปานประหนึ่งว่าเขาจะผละจากไป พจนาถค่อยๆช้อนร่างงามนั้นให้นั่งตัวตรงโดยที่ยังจูบประทับแนบแน่นมิให้หลุดลอยอยู่เช่นนั้น จากนั้นมือขวาเขาเริ่มควานไปที่รอนตะโพกงามท่อนร่างอาราอารามยิ่งบิดตัวเกร็งมากขึ้นเมื่อมือของเขาสัมผัสต้อง ชายหนุ่มหญิงสาวดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ประทานมา ลืมโลกสิ้นแม้ปืนผาหน้าไม้จ่ออยู่เบื้องหน้า อีกทั้งผีสางมาลางดงแหกปากแลบลิ้นก็คงไม่มีความหมายต่อหญิงสาวชายหนุ่มเช่นในเวลานี้ เพราะลืมไปแล้วสามโลก เมื่อถอนริมฝีปากออกเสียงถอนใจหนักๆจากหญิงสาว ลมหายใจอุ่นๆเป่ารถเรือนร่างสะเทือนสะท้าน หล่อนยังหลับตาพริ้มริมฝีปากแดงเรื่อๆเพเยอขยับไม่ผิดทารกที่มารดาเพิ่งถอนนมออกจากปากใหม่ๆชายหนุ่มคิดจะจับต้องบัวงามสล่างคู่นั้นซึ่งอยู่ห่างแค่คืบ แต่ต้องเอาใบที่ปกคลุมออกเสียก่อนเพราะมันปกปิดไว้แม้จะไม่มิดชิดเท่าไหร่แต่ก็ขวางหูขวางตาชะมัด พอมือสัมผัสแต่ถูกฐานบัวสล่างเท่านั้น โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้าขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านกดไลค์แล้วก็กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ